ชาวรัสเซียกว่า 2,000 หันมากินคนกันเองในการปิดล้อมยาวนานถึง 872 วัน ณ การปิดล้อมโจมตีแห่ง Leningrad แผนการปิดล้อมนี้คือยุทธวิธีของนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 2 เนื่องด้วยเมือง Leningrad เป็นเมืองหลวงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองของรัสเซียจึงตกเป็นเป้าโจมตี การปิดล้อมนี้เริ่มขึ้นในวันที่ 8 กันยายน ปี 1941 เมื่อกองกำลังเยอรมันปิดล้อมรอบเมือง Leningrad ตัดช่องทางถนนและทางส่งเสบียงเข้าสู่ตัวเมือง ตลอดการปิดล้อมนี้ทั้งหมด 872 วัน สร้างมหาทุพพิกภัย หรือความอดอยากอย่างรุนแรงแก่ประชาชนในเมือง ผ่านช่องทางสาธารณูปโภค ส่งผลให้มีการตายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ของทหารและประชาชนถึง 1,500,000 คน ทั้งจากความหิวโหย ความหนาว และการทิ้งระเบิด ซึ่งตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ปี 1941 ถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 1942 ประชากรในเมืองได้ขนมปังหนักเพียง 125 กรัมต่อวันเท่านั้น และไปจนถึงเดือนธันวาคม ปี 1942 กรมราษฎรฝ่ายกิจการภายในทำการจับกุมผู้ต้องหาคดีกินเนื้อมนุษย์